ก็มีหลายท่านนะครับถามมาว่าอาจารย์ครับนะครับผมตัดผมอยู่ดีๆเนี่ยนะครับผมก็เจอหนังศีรษะลูกค้านะครับเป็นจุดแบบนี้นะครับผมเป็นจุดแบบนี้หรือว่าเป็น ช่วงผมร่วงจะเป็นเท่ากับเหรียญบาทนะครับจะเป็นเท่ากับเหรียญบาทแบบนี้จะสามารถติดเราได้หรือเปล่าหรือว่าเป็นโรคอะไรไหมนะครับผมก็มีความกลัวนะครับสำหรับช่างใหม่คือแบบนี้นะครับก็ไม่ได้ว่าเป็นโรคอะไรร้ายแรงนะครับเราควรที่จะบอกลูกค้าไปนะครับอันนี้ก็อาจจะเกิดจาก โรคเลือดจางนะครับหรือว่าบางก็อาจจะเป็นไทรอยด์นะครับตามที่คุณหมอตามที่ผมได้ไปสอบถามคุณหมอมานะครับเรานะครับไม่ต้องไปกลัวนะครับคือจะไม่สามารถติดนะครับจะไม่สามารถติดเราได้แล้วก็จะไม่มีการติดเชื้ออะไรทั้งนั้นนะครับก็แค่เป็นโรคผมร่วงเป็นจุดๆนะครับผมก็ให้บอกลูกค้าไปตรงๆนะครับเพราะว่าบางทีนะครับลูกค้าไม่รู้จักนะครับว่าผมตัวเองร่วงลงมานะครับส่วนมากก็จะเจอเท่ากับเป็นเหรียญบาทหรือว่าเหรียญ5นะครับก็จะเป็นวงๆนะครับก็ผมก็จะร่วงเป็นวงเท่ากับเหรียญบาทหรือเหรียญ5นะครับเราก็บอกลูกค้าไปตรงๆนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะติดโรคนะครับไม่ติดต่อกันนะครับผมให้บอกลูกค้าไปเราก็จะลูกค้าก็จะได้มีความประทับใจนะครับบางทีลูกค้าไม่เห็นนะครับว่าตัวเองเป็นนะครับหรือว่าตัวเองผมร่วงนะครับผมจะได้ให้ลูกค้าไปหาหมอแล้วก็ไปใช้ยานะครับใช้ยาทารักษาก็หายครับอันนี้ก็เจอกันบ่อยนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นผมร่วงเป็น จุดๆนิดๆอะไรแบบนี้นะครับก็หลายท่านก็คงจะเจอนะครับหรือว่าช่างมืออาชีพที่ตัดตามร้านก็เจอแน่นอนนะครับเราก็ไม่ต้องกลัวนะครับสำหรับช่างใหม่นะครับก็บอกลูกค้าไปตรงๆเลยนะครับก็บอกในการที่มารยาทที่สุภาพนะครับบอกกันนะครับเพราะว่าให้ลูกค้าได้ไปรักษาแก้ไขนะครับก็ ตอบคำถามให้แล้วนะครับว่า จะติดโรคหรือเปล่าลูกค้าเป็นอะไรร้ายแรงไหมนะครับก็ไม่เป็นอะไรร้ายแรงนะครับพี่ๆมีคำถามอะไรก็แสดงความคิดเห็นลงมาด้านล่างได้เลยนะครับผมหรือว่าจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ตาม ID Line ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยครับผมถ้างั้นเราเจอกันคลิปหน้าครับ